สวัสดีครับ เชื่อฮะเชื่อ นิดหน่อยนิดหน่อยครับ ใช่ใช่ใช่ เขาไม่เจอไม่เจอ นิดหน่อยฮะ ขอบคุณครับ <laughs> Happy Birthday ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ สาธุฮะ ขอให้กลับไปหาทุกคนร้อยเท่าเลยครับ <laughs> เป็นอยู่แล้วครับ ขอบคุณครับ ทางไหนฮะ เอาได้ เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู ข้างหลังเป็นไงฮะ สบายดี อากาศถ่ายเทไหมครับตรงนั้น หนาว หิมะตก ครับ คิดถึงเหมือนกันนะครับ คิดถึงเหมือนกันครับ คุยอะไรเดี๋ยว ขอให้ หล่อๆนานๆแล้วนะ ขอให้มีความสุขครับ อะไรนะครับ จากไหนนะครับ อ๋อครับ ไม่ใช่ว่าหล่ออีกแล้วหรอหล่อทุกวันกันนะ หล่อยิ่งยิ่งขึ้นไป ราตรีสวัสดิ์นะคนดื้อรีบนอนซะนะ อย่าดื้อกับหมอนใบนั้นที่เธอใช้นอนฝันยามเห็น อีกรอบหนึ่งเหรอ มันยาวมากเลยอะ ราตรีสวัสดิ์นะคนดื้อรีบนอนซะนะ อย่าดื้อกับหมอนใบนั้นที่เธอใช้นอนฝันยามเหม็น เคยได้ยินเคยได้ยินเคยได้ยิน อ่า คุณ และคุณเท่านั้น พอแล้ว ก็จีบได้อยู่แล้วนะ <laughs> เขาไม่ให้จีบนะ พี่เขาไม่ให้จีบ How to เหรอครับ ยากเลย ไม่มี ไม่เอาได้ไม่เอาได้ ทำงานบ้านได้ด้วยก็ดีครับ นะครับ แต่ผมชอบกินหมูกรอบมา ได้ครับ อ๋อจับได้ไหมครับ อ๋อจับได้ โอเค ได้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  รอดูรอดู ก็ยัง ไม่ไปเลย ก็แต่อาจจะมีไปกินข้าวนิดหน่อย ครับ กินเยอะๆกินเยอะๆช่วงนี้กินเยอะ อะไรนะครับ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนครับ เพื่อนคนไหนฮะ อ๋อเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด ใช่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  เบอร์เจ็ดชื่อเบส 98ชื่อเอิร์ธฮะ ชื่ออู๋ฮะ เบสฮะ อ๋อเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด <laughs> เจ็ดเจ็ดชื่อเกาฮะ พอตัวพอตัว เอาเรื่องเลยครับ ก็ใช้ได้ โสดฮะ ลองดูฮะ GulfKanawut ฮะ เติมแล้ว เมื่อวานลงรูปแล้ว เมื่อวานเลยเมื่อเช้ามืด ไม่ไรแล้ว เคยลองแล้ว ดีที่ให้มันอยู่ที่มืดๆไป อันนั้นไม่ได้เล่นนะ รักครับ อ๋อตอนวันนั้นเขาเล่นแล้วนะ รักเท่านี้ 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 รักเท่ากำปั้น หัวใจ ขอบคุณครับ <laughs> อะไรนะฮะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ใช้แรงเยอะนะวันนี้
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหมู่รอบหนึ่งนะคะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค ถ่ายเป็นคลิปนะคะ โอเค พี่กัฟหนึ่ง สอง สาม
พูดอะไร โอเคไปหน้าผม ไม่ดีไม่ดี เมื่อกี้พูดอะไรนะ อ๋อโอเคขอบคุณทุกคนมากครับผม ขอบคุณทุกคนที่วันนี้มาหากันนะครับ รักทุกคนมากๆเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคน happy happy ยิ่งยิ่งขึ้นไป ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเลยนะฮะ สาธุสาธุขอบคุณครับร้องไห้ทำไมฮะ ซึ้งเหรอครับ อ๋อ โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ไวมากไวมากขอบคุณมาก รักเหมือนกันครับเราทุกคนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันวันที่ 13เลยใช่ไหมครับ ไม่น่ามีแล้วครับ ช่วงนี้น่าจะเริ่มกลับไปซ้อมกลับไปแล้ว ซ้อมกันถึงไหนแล้วก็เรื่อยๆฮะ ซ้อมกับเกสแล้ว หนึ่งคนนะครับ spoil ใครเดี๋ยวไม่รู้จะ spoil ใคร พูดได้ไหม วันนี้ทุกคนก็เจอ วันนี้ทุกคนก็เจอฮะ สอง หนึ่งสี่ อ๋อสองพยางค์นะฮะ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปแล้วดีกว่า ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคนกลับบ้านดีๆกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับผม ใช่